โอเค วันนี้นะคะ กูจะมาสุ่มหัว Mega Girl หน้าจิ้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้ำอิงจะมาสุ่มให้ดูนะคะ ว่ามันจะเสียทั้งหมดกี่เพชรนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง เพชร โอเค กูจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกูจะค่อยๆกด ค่อยๆกด ช้าเกินข้าม ข้าม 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 โอเค มึงอย่าเพิ่งชวนมาดิอีห่าเดี๋ยวกูสวย โอเค เปิด ไป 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 โอเคว้ามึงเดี๋ยวจีดังไม่ได้เดี๋ยวแม่กูด่า โอเค ไป ไปอีเหี้ยโอเค หัว หัวเหลืองมาแล้ว หัวเหลืองมาแล้วก็ร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะนะนะราชินีมาพร้อมดวง โอเค กูจะไปสุ่มต่อเลยละกัน โอเคนะ กูจะสุ่มไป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 กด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  กูจะซื้อเพื่อ ซื้อเพื่อไว้ดิเอาเอาไว้ชาติหน้าเลยเอาไว้เล็กชาติหน้า โอเค โอเคนะ โอเค ส่วนลด กด ไป ไปไอ้สิบอัน ไป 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 ไอ้เหี้ยกางเกงกางเกงใน โอเค กด ไป สวยกูว่ากูได้แล้ว กูได้กินแห่งความโชคดีนะทุกคน โอเค กูจะแลกหัว Mega Girl หน้าจิ้มแล้วนะคะทุกคน ถ้ากูแลกผิดเอานี่คือหา โอเคนะ กูแลกแล้ว กูแลกแล้วนะ โอเค เหลือไว้อีกสามสิบอัน ใครอยากได้เดี๋ยวกูส่งไปให้เมนไว้ใต้คลิป <laughs> โอเค ได้เรียบ